ชะโงกดูอะไรลูก
จะงอกดูไตเรียนเอะ
แล้วใครสั่งมาลูก
อืมป้า
ป้าเหรอ ใช่เหรอ ป้าสั่งมาเหรอลูก
ป้าตังมาครับ
อ๋อนั่งรอ นั่งรอ เหมือนป๊าป๊าว่ามันมาแล้วนะ ป๊าป๊าคิดว่ามันมาแล้วนะ
ยัง
ใช่เหรอลูก
ยัง
ป๊าป๊าว่ามันมาแล้วนะ
ยัง
เออ เดี๋ยวป๊าป๊าเอามาให้ดูดีกว่า ป๊าป๊าว่าใช่แล้วเนี่ย ใช่เหรอ นี่ รอดู รอดู มานั่งรอ มานั่งรอ มานั่งรอ
โอเคโอเค ใครจะไทย
อืม
ไป
ใช่ใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไปเล่นเอง
ป้าสั่งมาให้อ่ะ
ไปเล่นเอง
ใช่เหรอลูก
ใช่ไปเล่นเอสอ่ะ
ไหนลองแกะดูสิ มันจะใช่เหรอลูก
ใหญ่
แกะได้ไหม
เอ๊ะไม่ได้
นั่งเอา
ป๊าป๊าแกะให้หน่อยอ่ะ
ต้องให้ป๊าป๊าเหรอ
ใหญ่
โอ้โอเค โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้นะ
ครับ ป๊าป๊าแกะให้หน่อยครับ
แกะเลยใช่ไหม
ใหญ่ครับ
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้นะ
อืมครับ
ใช่เหรอจะมันจะใช่เหรอลูก
ใช่ครับ
คิดว่ามันใช่ใช่ไหม
ว้าว
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
คิดว่าใช่เหรอ
ได้เลย ว้าว มานี่มานี่ มานี่
เอาใช่เหรอ
ว้า ว
ใช่เหรอฮะป๊าป๊าป๊าแกะมาแกะมาป๊าป๊าแกะ ใช่เหรอลูก
ใหญ่อะ
ดูมีกี่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมไม่ใช่แล้วลูก
ดูดิ ดูดิ วิ่งไปดูดิ
อุ้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย
แม่
อุ้ย สี่ตัวเลยเหรอ
ดีตัว
มันมีเยอะจังอะ มาแกะทีละตัวดิลูก มาแกะตัวนี้ก่อนไหม
อาปาแกะตัวนี้
โอ้ อะไรเนี่ย ทำไมมีสองหัว
อุ้ยมันไปเรียนเอสเลย
เนาะ โอ้ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้มีลูกกระตาใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม ทำไมลูกกระตามันเป็นอย่างเงี้ยลูก
ว้า
โอ้ ตัวนี้มีแต่ลูกกระตา เอาละครับ เอาตัวดำมาหน่อยลูก ตัวดำให้ป๊าป๊าหน่อยครับ แกะครับ
อืม
ตัวนี้หัวอะไรในหัวจราจรไหมเนี่ย หัวไฟจราจรไหมเนี่ย
ใบละจอนใบละ
อ๋อ
นี่อัวเป็นใบอ่ะ
อันนี้หัวไฟจราจรเหรอ
นี่อัวเป็นใบ
อันนี้เหรอ หัวเฟรนช์ฟรายเหรอ
ใช่อ่ะ
ทำไมณรักรู้หลายตัวจังเลยป๊าป๊าไม่เห็นรู้จักเลยเนี่ย หัวอะไรหัวเฟรนช์ฟรายเหรอ
วัวเป็นปลาอ่ะ
อืมแปลกๆ
อันนี้อันนี้ดิ
<laughs> เออ
วัวเป็นปลาอ่ะ
เจ๋งเลยอะ
เห็น มันคือไตเรียน มันคือไตเรียนเอ็นหลายตัวเลยรักรู้จักอ่ะ
เหรอ เหรอ
ใช่ป๊าป๊าไม่รู้จักเหรอ
ใช่ครับป๊าป๊าไม่รู้จักครับ
นี่ไตเรียนเอสนี่ไตเรียนเอสวัวลูกกระตา นี่ นี่ไตเรียนเอสวัวไปอาจารย์ นี่ไตเรียนเอสวัวเป็นไป
อือหือเจ๋งมาก อ่าเอามาโชว์สิ
นี่อ่ะ
มีตัวอะไรบ้าง
นี่อ่ะ
ทีละตัวครับทีละตัว เอามาทีละตัวเลย
วัว ว้า
เดี๋ยวอุ้ยแขนมันยาวมากเลยอะ
อืม
มีไฟด้วยเหรอลูก มันมีไฟไหม
เอือ เอือ อื
โอ้ว่ะ
ม เออ
สุดยอดเลย
เยี่ยม เอามาเอามา
<laughs> เนี่ยป้าสั่งมาชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ชอบเหรอชอบตัวไหนมากที่สุด
นี่ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ มันก็แสดงว่าชอบทุกตัวดิลูกถ้าอย่างนั้นน่ะ รักต้องบอกว่าชอบทุกตัวลูก
ชอบทุกตัว
อืม
ชอบทุกตัวมากอะ
แล้วมันเล่นยังไงลูก
ใหญ่ มาเล่น
มันเอาไว้เล่นยังไงตัวเนี้ย
เอาไว้ ดูกันดูดูดูแบบเนี้ย
สู้กันด้วยมันสู้กันได้ด้วยเหรออ่ะแล้วมันทำยังไง
ใช่ มันตู่ตบตบ
ใช่แต่ว่ามันมันมันปรับแขนได้ด้วยเหรอ
แบบเนี้ย ใช่
ไหนลองดูสิ
แปลงร่างเป็นไตเรนเอแบบนี้ด้วยนะ
เหรอเนี่ยแบบแปลงร่างแบบไหนอะลูก แล้วมันก็สามารถสู้กันด้วย มันสามารถสู้กันได้ด้วยใช่ไหม เฮ้ยเอาคานได้ด้วยเหรอ
การเหมือนเหมือนนักล่าไตเลน นักล่าไตเลน
อ๋อ คานได้ด้วยตัวอื่นคานได้ด้วยไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
เนาะ มันทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ลูกป๊าป๊าขอสักตัวได้ไหม
ไม่
ขอสักตัวได้ไหมเนี่ย เอาให้ป๊าป๊าตัวนี้เหรอ
ตัวการการ
อ้าวมันคานเหรอ เออป๊าป๊าสู้แล้วเฮ้ย อีโดนแล้ว
ต้องโดนไปสักหน่อย
อืม โอ้ยมีไฟด้วย เอ้ยเอ้ย เอ้ยบีบคอเลย บีบคอเลย อุ้ย บีบคอเลย บีบคอเลย อุ้ยจิ้มตาจิ้มตา จิ้มตา จิ้มตาอุ้ยอุ้ย มือจิ้มตา เอ้ยเอ้ย โอ้โหหัวเฟรนไฟจิ้มตา
เยอะ
หัวเฟรนไฟจิ้มตาเลยอุ้ยเอาจิ้มไฟจราจรเลย หัวเฟรนไฟจิ้มไฟจราจรเลย เอ้าป๊าป๊าให้ป๊าป๊าตัวเดียวเองเหรอ โอ้ อะไรกันเนี่ย ไม่แบ่งกันเล่นบ้างเลย อืม
ป๊าป๊าเดี๋ยวดูนะ รัก
อะไร
รักจะดูกันนะ
อ่าครับอ่าลองรักรักลองสู้กันนะ
รักจะ รักจะจับมันดูกันนะ
ได้ครับ อุ้ย ยังไงอีก สู้กันตัวเดียวเองเหรอ
อย่า
แย่เลย สงสารมันจังเลย
แปลงร่างเป็นตัว แปลงร่างเป็นตัว เป็นนักล่านักล่าไซเรนเฮด
อุ้ย
แปลงร่างเป็นตัว
ตัวอะไร
จรวด
อ๋อเป็นจรวดอีก
เลือด แปลงร่างเป็นมัมมี่หลอกเล็ก
อืม โอ้มัมมี่เหรอ
มัมมี่ลองเล็ก
อ้าวโอ้โห โดนรังแกอยู่ตัวเดียว
ไอ้ ทำไมมันสู้กันได้อ่ะ
ก็มันก็ต้องสู้กันได้ดิลูก
อู้วะ อู้แหละ
อ้าว
วู
หมดพลังเลย
จรวดวู
อ้าว
จรวดอ่ะ
หมดพลังเลย Siren Head
เราจะเอาไซเรนเอสพวกนี้ไปนอนด้วยครับ
เอาไปนอนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่กลัวฝันร้ายเหรอลูก
ไม่กลัวปลาไหล
ทำไมอ่ะ
มันเป็นกล่องบอมมันเป็นกล่องเล่นเฉยๆ
เหรอ
ใช่อ่ะ
ป๊าป๊าว่ามันน่ากลัวออกลูก
มันไม่น่ากลัวน่ะ
อืมน่ากลัวออกเอาไปเอาไปนอนด้วยกลัวจะนอนฝันร้ายอะดิลูก
ไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วมัน
แก ซับตะไคร้ให้รักด้วยครับกดไลค์ช่องน่ารักด้วยนะครับคุณไหนครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับ